สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาเป็นผู้ประสบภัยนะครับ ยางแตกบนทางด่วนนะครับ ใครเคยยางแตกบนทางด่วนบ้างนะครับ ต้องทำอะไรเมื่อเราเกิดเหตุยางแตกบนทางด่วนนะครับ ต้องเล่าก่อนว่ารถมีประกันภัยนะครับ แต่ว่าในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลแบบนี้เป็นทางด่วนอย่างเงี้ยครับ ประกันภัยไม่สามารถขึ้นมาได้อยู่แล้วนะครับ ก็ต้องใช้ความช่วยเหลือจากการทางของเขานะครับ ซึ่งนี่เองครับ ตู้ตู้ตู้ ก็เมื่อกี้ยางแตกห่างจากตู้ไม่เยอะครับ ก็เลยกระดึบกระดึบมายางแตกล้อหลังซ้ายครับ ก็ลงไปกดโทรขอความช่วยเหลือนะครับเจ้าโทรหาเจ้าที่แล้วนะครับ เจ้าที่บอกว่าให้รอในรถนะครับ เปิดไฟฉุกเฉินรอนะครับ เดี๋ยวจะส่งเจ้าที่มาช่วยเหลือนั่นเอง ก็เดี๋ยวรอดูว่าวันนี้จะต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรกับการเกิดเหตุยางแตกบนทางด่วนบ้างนะครับ
นี่ไงมาช่วยเราแล้วเย้เย้
มาแล้วนะครับ เดี๋ยว
นี่ทางทาง
ยกขึ้นรถนะครับ ดึงขึ้นดึงขึ้นปึ๊บทำไมยิงองศาสูงจังวายประสบการณ์ขึ้นยานแม่รอบสองนะครับ จริงๆก็เหมือน ทุกครั้งทุกคราที่จะเปลี่ยนยางสำหรับคันนี้นะครับ คราวก่อนก็เมื่อสองปีแล้วก็ยางแตกที่เชียงราย ตั้งใจว่าจะวิ่งเชียงรายเสร็จทริปนั้นก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนยางก็ไปแตกที่นู่น เหมือนกันครับวันนี้จะไปพัทยาก็กะว่าจะเออเสร็จก่อนหน้าฝนแล้วจะเปลี่ยนแตกก่อนอยู่ในทริปอีกแล้ว
พี่ครับ
ครับ
เอาไว้ฉุกเฉิน
แอบถามเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ก็เดี๋ยวเห็นบอกว่าจะไปส่งไว้ร้านป่ายางเมื่อกี้แอบโทรเช็คออโต้แบกร้านยางกะว่าจะเปลี่ยนสี่เส้นเลย ก็สต็อกของไม่มีโรงงานปิดส่งแล้ว ก็เลยมีแต่สเปคที่ไม่ต้องการ
ได้
เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันจะปะยางได้ไหมเพราะว่าเมื่อกี้บดยางมาสักพักหนึ่งเหมือนกัน
ได้
แต่ตอนนั้นขึ้นบนเขาด้วยนะ
พระประแดงพระสมุทรเจดีย์ ถึงร้านยางแล้วนะครับ ร้านปะยาง ค่อยๆลงลงลงไป
เหยียบเบรกไว้ก่อนนะครับ
เราก็ปล่อยจอย สรุปนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยรถที่รถยกของทางด่วนก็นำรถมาส่งที่ร้านปะยางที่อยู่ตีนทางด่วนเลยนะครับ แต่บังเอิญผมมาเปลี่ยนใหม่เลยสี่เส้นเลยดีกว่าเพื่อความสบายใจเพราะเมื่อกี้ยางแตกแก้มปะไม่ได้เลยนะครับ ก็ยังไงถ้าเกิดใครยางแตกบนทางด่วนนะครับ ก็สามารถโทรเรียกเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือได้นะครับ เจ้าหน้าที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยสักบาทหนึ่งนะครับฟรีหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีของการใช้การบริการบนทางด่วนนะครับ ก็นี่ก็อายจังเลยนะครับ เป็นอยู่อยู่ในวงการรถอยู่แล้ว แต่ว่าบังเอิญไม่ได้เปลี่ยนยางก่อนกล่าวว่าจบทริปเดินทางหลังสงกรานต์เสร็จแล้วค่อยมาเปลี่ยนนะไม่ได้เลยคราวที่แล้วก็เหมือนการเสียยางแตกที่เชียงรายก่อนกลับเหมือนกันนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ